นี่ก็เป็นประกาศของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าวิทยาลัยเขตพระนครเหนือ ขอให้นักศึกษาตั้งอยู่ในความสงบด้วยปรากฏว่าเหตุการณ์การประท้วงของศูนย์นิสิตนักศึกษาเรื่องการกลับมาของพระภิกษุจอมพลถนอมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้เปลี่ยนแปลงไปในทางหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนอกจากนั้นยังได้ใช้อาวุธปืนยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่อันเป็นความผิดตามกฎหมายลักษณะอาญาในเช้าวันนี้เวลาประมาณ หกนาฬิกาสี่สิบนาทีอีกด้วย
สามารถไปลิงก์กับส่วนเชื่อมโยงอื่นๆในการหาข้อมูลไม่ว่าเด็กเขาจะอ่านจากหนังสือจะ search จาก Google จะดูข้อมูลในประเทศต่างประเทศมันมีเยอะมากเราเลยไม่ได้อยากเล่าข้อเท็จจริงทั้งหมดจากทั้งหมดตรงนี้เราแค่อยากเล่าว่าหลักฐานในพื้นที่ตรงนี้เกิดอะไรขึ้น ข้อมูลที่กลายเป็นข้อเท็จจริงเนี่ยในในจุดของคำว่าแขวนเนี่ยเราพบว่ามีการแขวนคอถึงห้าจุดในสนามหลวงจากที่หลายคนคิดว่าเป็นจุดเดียวเพราะฉะนั้นในห้าจุดเนี่ยเราค้นพบอีกว่ามีชื่ออะไรบ้างแต่ค้นพบว่าสองคนเนี่ยเป็นชายไม่ทราบชื่อแล้วก็อีกสามอีกสามคนเนี่ยมีคุณกมลซึ่งจะเป็นจุดแรกที่ถ้าถ้าเดินในนิทรรศการเนี่ยจะมีจุดที่เป็นทางขึ้นอยู่ทางซ้ายของหอประชุมเนี่ยไปทางสนามฟุตบอลธรรมศาสตร์เนี่ยคุณกมลเนี่ยเป็นกาดแล้วก็โดนยิงถ้ามีรูปก็คือโดนยิงจากทางพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเข้ามาเพราะว่ายิงจากสนามหลวงไม่ได้แน่ๆเนื่องจากมันถูกล็อกด้วยด้วยหอประชุมนี่คือหลักฐานที่เราใช้เทคโนโลยีก็คือว่าถ้าคุณดูจาก Google Earth เนี่ยคุณจะเห็นแมปของสนามหลวงและแมปของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็สนามบอลคุณกมลถูกยิงจากจุดนี้แล้วถูกลากไปที่สนามหลวงเพราะนั้นคุณกมลเป็นหนึ่งจุดที่ถูกแขวนคอคุณวิชิตชัยและคุณปีชาสามท่านที่เราค้นพบว่าถูกแขวนคอในธรรมศาสตร์แล้วอีกสองรูปที่เป็นนิวอุลวิชเนี่ยที่ถ่ายรูปแล้วก็ได้รางวัลภาพถ่ายข่าวของสำนักข่าว เอ พี เพราะนั้นในนิทรรศการเนี่ยเราก็เลยใช้วิธีเล่าเรื่องจากข้อเท็จจริงโดยที่นำชมจากจุดที่คุณกมลโดนยิงแล้วเดินขึ้นมา พอเดินขึ้นมาเราจะเจอตัวประตูแดงประตูแดงเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่มีคำว่าแขวนขึ้นมาเนื่องจากเป็นจุดประตูที่ช่างไฟฟ้านครปฐมสองคนถูกแขวนคอและค้นพบว่าเสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยาจากการติดโปสเตอร์ต่อต้านการกลับมาของถนอมกิติขจรที่บวชเป็นสามเณรเข้ามาเพราะฉะนั้นตรงจุดพวกนี้ประวัติศาสตร์เนี่ยทุกคนรู้หมดแล้ว เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะเล่าภาพได้ไงเนื่องจากเราไปทีมบันทึก หก ตุลาเนี่ยได้ไปเอาประตูแดงเนี่ยมาเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์เราก็ซ้อนภาพ เอ อาร์ เข้ามาพอเดินผ่านประตูแดงจุดประตูแดงเดินเข้าไปคุณจะเห็นว่ามีเหตุการณ์เล่นละครในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งมีเป็นละครแขวนคอแต่ในขณะเดียวกันละครนี้ถูกลงข่าวหนังสือพิมพ์ลงหน้าหนึ่งแล้วมีการพูดถึงว่านักศึกษาเนี่ยล้อเลียนองค์รัชทายาทโดยการเอามาแขวนคอก็เลยเป็นจุดที่เกิดเหตุการณ์ว่าคนล่านักศึกษาไปที่จุดแขวนคอในขณะเดียวกันจุดแขวนคออยู่ที่สนามหลวงเพราะนั้นเข้าไปข้างในเราก็จะเห็นภาพสนามหลวงปัจจุบันและเราก็ซ้อนภาพ เอ อาร์ หรือ Augmented Reality ของบุคคลที่ถูกแขวนคอ ห้า จุดขึ้นมาเพราะนั้นพอเดินขึ้นไปอีกทีนี้ในภาพข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยในการเล่าเรื่องโดยใช้เทคโนโลยีเนี่ยมันก็จะมีเสียงของวิทยุยานเกาะมีเสียงของการเล่าเรื่องของผู้เสียหายหรือญาติผู้สูญเสียในวันนั้นเพราะฉะนั้นในจุดทั้งหมดเนี่ยมันก็คือการเอาอดีตมาซ้อนปัจจุบันในขณะเดียวกันเดินเข้าไปหลังบอร์ดข้างในปุ๊บเนี่ย เราจะมีเหตุการณ์อนาคตก็คือมีทีมอาจารย์ดรวินยูของคณะสถาปัตยกรรมของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อาจารย์ได้ให้นักศึกษาลองทำโปรเจกต์โครงการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ 6 ตุลา โดยให้นักศึกษาเนี่ยดูหรืออ่านหนังสือแล้วหาข้อมูลของ หก ตุลาว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น นักศึกษาก็ทำการ mapping แล้วก็ทำงานเชิง architect เพื่อสืบค้นเพื่อเล่าเรื่อง เพราะฉะนั้นเราก็จะมี สาม มิติก็คือเรามีปัจจุบันเป็นพื้นตั้งต้นของพื้นที่ เรามีอดีตซึ่งใช้เทคโนโลยี Augmented Reality หรือ เอ อาร์ มาซ้อนภาพในขณะเดียวกันก็มีเรื่องราวอนาคตว่าถ้าวันหนึ่งพิพิธภัณฑ์ หก ตุลาเราสามารถจัดตั้งได้ เราก็สามารถจะดึงการมีส่วนร่วมของสังคม ดึงเยาวชนคนรุ่นใหม่เข้ามาเล่าเรื่องเข้ามาสร้างเส้นเรื่องของการจัดตั้งนิทรรศการ โดยให้เนื้อหาเนี่ยเป็นไปแนวทางที่การนำเสนอหลักฐานข้อเท็จจริงและวัตถุพยานที่เรามีอยู่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นงานแขวนก็คืองานที่พยายาม เล่าปัจจุบันผ่านอดีตแล้วชวนกันเดินไปสู่อนาคตที่เรียนรู้ร่วมกัน นิทรรศการนี้นะคะจริงๆเราจัดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดเดือนตุลาซึ่งวันที่หกตุลาเราจะมีงานของทางมูลนิธิหกตุลาอันใหญ่ซึ่งเขาจะมีการทำบุญกันตั้งแต่เช้าแล้วมีงานเสวนานะคะแต่ในการเดินชมเทศกาลเนี่ยเราเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสองทุ่มนะคะแต่เรามีรอบชมเนี่ยตั้งแต่สิบเอ็ดโมงบ่ายสอง สี่โมงแล้วก็หกโมงสำหรับท่านที่สนใจก็เชิญชวนให้เข้ามาชมเทศกาลแขวนมาเรียนรู้ร่วมกันทุกบรรทัดของตัวอักษรที่อยู่ในนิทรรศการมีความหมายหมดให้คุณเดินออกไปแล้วก็อยากรู้ต่ออยากค้นต่อเป็นประสบการณ์ที่แต่ละคนเดินเข้ามาเชื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนหาข้อมูลต่อต่อไปแน่นอน